วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Venue ไอ
Venue ไอ
ดี Portrait Westgate
ดี Portrait Westgate เพราะเรากำลังคิดกันอยู่ว่ามีบ้านดีไหม
มีบ้านดีไหม ข้างหลังเรานี่คือคลับเฮาส์ใหญ่อลังการมาก แต่เดี๋ยวเรากลับมาดูไปดูแบบบ้านกันก่อนดีกว่า แบบบ้านนี้คือ Viewfinder นะจ๊ะ ไปดูข้างในกันดีกว่า เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น Living Room เลยจ้า แบบบ้านแบบใหม่แบบนี้ ให้ความรู้สึกที่กว้างกว่าเดิม เดินถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร จัดลงจัดเลี้ยงอะไรได้เลยในบ้านนี้ ถัดมาตรงนี้เขามี space ให้ด้วยค่ะคุณนาทำเป็นห้องนอนได้ ห้องสัตว์เลี้ยงได้ เอ้ย ที่สำคัญเราอยากเอาน้องมาไว้ที่นี่น้องเนยอ่ะเอ้ยเราได้ที่แล้ว <laughs> คุณนาไฮไลท์อีกอันนึงของแบบบ้านนี้นะคุณนาคือเขาทำกระจกบานใหญ่มาก รับแสงได้รับลมได้ แล้วก็มองออกไปเห็นสวนสวยค่ะคุณนา เดินถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้างล่างไฮไลท์เขาคือกระจกบานใหญ่มาก ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณครัว ซึ่งจะเป็นพื้นที่ว่างเราไปบิวได้เองเลยจ้า แต่ที่ชอบมากคืออันนี้พื้นที่ว่างตรงนี้เขาเว้นเพื่อเอาไว้ อยากจะทำอะไรก็ได้ในอนาคต แต่เราจะทำเป็นห้องครัวเอ้ยถึงแม้ตรงนี้จะต่อเติมเป็นห้องครัว แต่ก็ยังจอดรถได้อีก สอง คัน และที่สำคัญมี อี วี ชาร์จให้แล้วคุณนาโอ้ยฟิน นี่นี่นี่มาดูนี่เขามีระบบไฟที่ลิงก์กับแอปรู้ใจ เปิดปิดไฟอัตโนมัติได้เลยจ้าคุณนา และนี่กันขโมยค่ะ เราไปดูชั้น สอง กันดีกว่า บันไดที่นี่เขามีหน้าต่างสูงให้แสงเข้ามาได้ด้วย เราไปดูห้อง master bedroom กันก่อนเลย โอ้ my ทำไมใหญ่ขนาดนี้คุณนา ตรงนี้มี space พื้นที่ว่างให้ทำนู่นนี่นั่นจัดโซฟาได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่มามาวางตรงนี้ได้ค่ะคุณนา ติดกับเตียงนอนเขามีระเบียงเปิดออกไปชมวิวข้างนอกได้เลยนะ อันนี้เขาให้พื้นที่ว่างเราจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้ แล้วก็นี่สำคัญคุณนะ จากพื้นถึงฝ้าเพดานนี้ สองจุดแปด สูงมาก โอ้ my god เดินถัดมาเป็นห้องน้ำโซนเปียกโซนแห้ง ข้างบนนี้เขายังมีอีก สอง ห้องนะทำเป็นห้องนอนก็ได้ หรือจะทำเป็นห้องเก็บน้องเนยอีกห้องหนึ่งก็ได้เอ้ยดีใจจังเลย มีห้องน้องอะ คลับเฮาส์ที่นี่เขาออกแบบเป็นสไตล์โมเดิร์นเหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ด้านล่างเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้อง co-working space แล้วก็มีห้องประชุมด้วยแก มีห้อง kids room อีกต่างหาก ส่วนด้านบนก็เป็นฟิตเนสอุปกรณ์ครบๆ ซึ่งเพดานสูงมาก ด้านข้างเป็นสวนมหัศจรรย์อ่ะเราก็ดูโครงการกันจบแล้ว
ใครที่อยากมาดูโครงการจริงๆ ก็แวะมาได้ที่
Venue ไอ
Venue ไอ ดี Portrait Westgate อี
ดี Portrait Westgate
พี หน้าเราจะไปดูบ้านกันที่ไหน
อย่าลืมติดตามมีบ้านดีไหม
มีบ้านดีไหม